สวัสดีครับพี่ตัว
ใคร ขาวตี
วันนี้ผมเอาน้ำพริกผัดปูนามาช่วยทำอะไรให้ กินหน่อยได้ไหมครับ
เตรียมวัตถุดิบ
ชื่ออะไรมาจากไหนอายุเท่าไหร่ชอบกินอะไร
แพทห้วยขวางยี่สิบหกขวบน้ำพริกครับ
แพทห้วยขวางยี่สิบหกขวบน้ำพริก
หั่นแตงกวาให้เป็นแว่น ซอยหอมแดงแบบถี่ๆ มะนาวหั่นเป็นซีก พริกซอยทิ้งไว้ แยกไข่แดงและไข่ขาว ตั้งน้ำมันใช้ไฟแรง ใส่ไข่ขาว ตามด้วยไข่แดง ได้แล้ว
เมื่อเช้าตื่นกี่โมงปกติเล่นกีฬาไหมชอบดูหนังแนวไหน
เจ็ดโมงเล่นบาสแอคชั่นครับพี่
ตื่นเจ็ดโมง พูดบัส หนังแอคชั่น เราก็ได้เหมือนกันนี่หว่า
ต่อไปใส่น้ำพริกปูนา หอม พริก มะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากัน โปะไข่ลงไป แตงกวา เติมน้ำพริกปูนา เทียมเจียว เสร็จแล้ว ข้าวไข่ดาวคลุกน้ำพริกปูนา
นี่ครับ ถ้าไม่อิ่มเอาไว้เติมครับ
ขอบคุณครับพี่ตัว ข้าวน้ำพริกปูนาอร่อยมากครับพี่
ยินดีครับน้องขาวตีตาขีดเอ้ยน้องแพท